ครับก็ปีใหม่นี้นะฮะก็ขอให้ชาวตกมันบันเทิงทั้งสาม พลาย หรือพังไม่รู้ก็ขอให้เอ่อเป็น ช้างสีชมพูแบบนี้ที่น่ารักตกมันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าใครจะฉีดยาสลบใส่เธอนะฮะ เราเชื่อว่าไม่มีใครทำให้พวกเธอซึมได้เพราะเธอตกมันบันเทิงครับ
ทำไมวันนี้ยี่สิบสี่แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีพี่เต้นครับ
คริสต์มาสอีฟ
ใช่วันนี้ยี่สิบสี่แล้วนะฮะ
อืม ใช่
นี่ข้างๆอีกชั้นตอนนี้อยู่สนามบินอยู่
ใช่ก็กำลังเหินฟ้าไปภาคอีสานก็โครงการหอมไอดินกลิ่นไอรักเดี๋ยวเรามาเล่าให้เล่าให้ฟังกันแต่เมื่อกี้พี่เปิ้ลบอกว่าจะฉีดยาสลบยังไงเราก็ไม่ตายหรอกรุ่นนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าโดนยามันเยอะแล้ว
ก็ อาการตกมันน่ะไม่ได้ต้องปล่อยให้มันอยู่อย่างโดดเดี่ยว
ฮะ ถูกต้อง
<laughs> อย่าไปยุ่งกับมัน
นะ ขอบคุณพี่เปิ้ลเดี๋ยวนี้พี่เปิ้ลมาสักสิบโมงกว่ามาสวัสดีปีใหม่เรานัดกันแล้ว
เอ้แต่เขาเรียกว่าช้างพังช้างพลายนี่ก็หมายถึงพี่บุ๋มหรือเจ๊วะ
ไม่รู้เหมือนกันไงเออเจ๊เจ๊
เออ เจ๊ที่เข้าขายช้างก็เหรอ
ได้แล้วแหละก็ไม่คอสตูมเขาหมด
เหรอ
<laughs> อย่าสิเห็นไหม
<laughs> ฉันพยายามเขาแมวอยู่อย่ามา
อ่า เสื้อก็เริ่มตึงๆแล้วนะครับก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับสี่ตองหนึ่งตองสาม สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สามสามสามนะครับเราก็แจกกระเป๋ากันเหมือนเดิมนะครับวันละสองใบนะครับถ้าตรงกับระดับที่สิบสี่กับสามสิบก็รับไปเลยนะครับกระเป๋าตกมันบันเทิงสนับสนุนโดยโอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่าครับผม
นะปีหน้ายังคงมีแจกอยู่นะฮะ
มีแจกข้ามปีเลย
ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมที่ดูรายการตกมันบันเทิงของเราทุกเช้าเลย
แอบกระซิบบอกก่อนนะคุณผู้ชมพรุ่งนี้เนี่ยวันคริสต์มาสนะทีมงานเตรียมไว้พิเศษมากกว่าสองใบแน่ๆ
ไม่บอกกันอีกแล้ว
ไม่บอกกติกาด้วยแต่เราเกริ่นไว้ว่าพรุ่งนี้แจกเยอะ
ส่งมารอก่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ต้องส่งพรุ่งนี้ใช่แต่เรื่องวันนี้ก็น่ายินดีเมื่อคืนนี้
ต้องส่งพรุ่งนี้ใช่ไหม โอ้โห
กำลังหลับหลับตื่นตื่นง่วงง่วง แป๊บเดียวตื่นเลย
ก็เห็นภาพมันสวยน่ารักซะขนาดนั้นนะฮะน้องสาวอีฉันเองชมพู่อารยาฮะ
อ่า
ก็โดนผู้ชายมาคุกเข่าขอแต่งงานแป๊บเดียวไทม์ไลน์ใน Facebook ใน Twitter ในไอ
โอ้ยจริงไง
จี พรึบนี่อ่ะดูบรรยากาศกันก่อนนะฮะ
ครับลูก
อันนี้คือเมืองไทยนะพี่เต้น
คือน็อตวิสรุตนะครับเมื่อคืนนี้ตัดสินใจเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอนะครับนางเอกของเรานี่ชมพู่อารยาขอแต่งงานเห็นไหมคุกเข่าแล้วบรรยากาศนี่หิมะเทียม
อันนี้จุดไอหิมะเทียมนะฮะพลุนั่นก็เป็น
อ่า
ซี จี คอมพิวเตอร์กราฟิก
ไม่พูดจริง
อ๋อพูดจริงเหรอ
พูดจริงแล้วก็มีดอกมงดอกไม้โปรยเมื่อคืนนี้เวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆเนี่ย
อืม
เรียกว่าวงการบันเทิงไทยเนี่ยอยู่ที่ไหนทุกมุมนะทุกคนเปิดไอจีคนที่เกี่ยวข้องกับชมพู่เนี่ย
ช่างแต่งหน้าช่างทำผมนะคนใกล้ชิดสนิทสนมเชื่อไหมดาราบางคนที่เป็นก๊วนเดียวกันอย่างเจ๊มอเนี่ยนะ
เออ อุ้ย เจ๊หมอ
เอมมี่มรกตเนี่ย
อ่า
ตอนแรกฉันเห็นฉันก็เอ๊ะทำไมฉันไม่รู้เรื่องนี้ปรากฏกดเข้าไปดูบางคนยังไม่มียังไม่ลงรูปเลยก็แปลว่าหนึ่งคืองานนี้เป็นงานเซอร์ไพรส์จริงๆ
เออ เซอร์ไพรส์จริงๆเนี่ยดูกันหลายรอบแล้วมันก็ซาบซึ้งนะชมพู่เองเนี่ยเมื่อวานนี้ถึงกับหลั่งน้ำตานะเพราะ
มีอยู่ซีนหนึ่งอะวิ่งมาแล้วก็ ดีใจ
เออ เจ๊เนี่ยแล้วเมื่อคืนเจ๊ไปสืบสาวราวเรื่องแล้วมียังไงบ้างที่มาที่ไปเนี่ย
นี่ไงภาพน่ารักคือประเด็นพอพอเห็นข่าวนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็ยกหูโทรหานางก็เดาว่ากำลังอยู่ในงานอยู่เหมือนกัน
เออ ฮะ ถูกต้อง
ทันใดนั้นฉันก็เปลี่ยนเป้าหมายไปที่คุณอุไรวัน
คุณอุไรวันนี่เป็นใครฮะ
ซึ่ง คุณอุไรวันก็เป็นแม่ของคุณฝ่ายชายนะฮะแม่ของคุณน็อตคุณโน้ตนั่นเองนะฮะ
อ๋อแม่คุณน็อต
อ่าเพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่น่าจะให้ข้อมูลกับเราได้ดีมากก็เลยยกหูไปคุณแม่พอพอแวบแรกที่คุณแม่รับเนี่ยเสียงบรรยากาศยังเป็นงานปาร์ตี้อยู่เลยเออเสียงมันแบบว่ามีเพื่อนเพื่อนเฮฮากันใหญ่เลยบอกแม่ตกลงจริงใช่ไหมบอก
อ่า เสียงเป็นงานปาร์ตี้นะ เออเออเออ อืม
จริงจริงแม่เองเนี่ยคุณอุไรวันเนี่ยแม่เองก็เพิ่งรู้เหมือนกันนี่
อ้าว แม่ยังไม่รู้เลย
แม่ยังไม่รู้เลยคือทุกอย่างเป็นเซอร์ไพรส์หมดแล้วคุณน็อตเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำอะไรแบบนี้ตลอด
เซอร์ไพรส์กันทั้ง
คือชอบเซอร์ไพรส์เพื่อนเซอร์ไพรส์ที่บ้านเซอร์ไพรส์ชมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยหรือแม้แต่ญาติสนิทมิตรสหายก็เพิ่งมารู้ไม่กี่ชั่วโมงล่วงหน้าเอง
คือถูกเหมือนถูกโกยกันนะถูกตามกันมา
ใช่อันนี้งานจัดที่กรุงเทพที่สุขสวัสดิ์
บ้าน
เห็นบอกว่าเป็นบ้านของบ้านญาติของฝ่ายชาย
บ้านฝ่ายชาย
บ้านฝ่ายชายนะฮะ
ประมาณนั้นเนี่ยนะฮะก็ทั้งคู่นี่ก็คบกันมาจริงๆแล้วก็ไม่ไม่มากไม่น้อยก็ห้าปีเนี่ยนะฮะก็
ห้าปีแล้วนี่นี่เห็นแหวนไหม
โอ้โหแหวนนี่เป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวแหวนมาใหม่เดี๋ยวก็เมาถึงแหวนเนี่ยนะก็เมื่อวานนี้ก็บรรยากาศก็เซอร์ไพรส์เนี่ยนะก็พอออกประตูมาก็มีคนเอาช่อดอกไม้ส่งมาให้
เออเออ
ชมพู่นะครับขณะที่น็อตก็คุกเข่าขอแต่งงานนะครับสักพักเนี่ยหิมะอย่างที่เห็นตามภาพเนี่ยก็โปรยปลายแหวนนี่เป็นยังไงเจ๊
แหวนเนี่ยเอาเธอว่ากี่กะรัต อันนี้อันนี้แค่ขอแต่งงานนะฮะ
สองสาม สอง
สองสามหรอ
อืม
เงกเนี่ย
เท่าไหร่
แปดกะรัต
แปด
แปดกะรัตอตีเป็นมูลค่าเบาๆสิบล้านบาท
เท่าไหร่ แค่นี้แค่แหวนขอแต่งงาน
อืมแหวนขอแต่งงานจำไว้นี่ไงสวยไหมอันนี้ไม่ใช่นะต้องเป็นแหวนแหวนในแหวนในนี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้เอ
เออ อ๋ออีกอันหนึ่งเหรอ อ๋ออันนี้เออผมว่าอันนั้นมันสองสามประมาณอันนี้อันนี้แปด
อ ใช่
โอ้โห
โอ้ตายแล้วดูซิพวกเราเอ้ยได้แหวนกดไข่ก็บุญแล้วเนาะ
มีฮะเดี๋ยวแหวนอะไร
แหวนกดไข่ไง
คืออะไร
แหวนหยอดเหรียญน่ะไม่รู้จักเหรอแหวนกดไข่อะ
ผมก็ใจหายหมดเลยไอ้แหวนที่กดตามตู้
เขาเรียกอ่าเดี๋ยวนี้มันเด็กๆเขาก็เรียกกดไข่มันมีไข่อยู่ตามห้างไงก็ใส่เหรียญลงไปแล้วหมุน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 อ่ะแหวนก็ออกมา
พอเจ๊พูดกดไข่แล้วถ้าคนอื่นพูดมันจะไม่ไปคิดอย่างอื่นไงพอเจ๊พูดพอแหวนกดไข่แล้วมันไปนึกถึงเป็นกิริยา
อ่ะ เขาเรียกแหวนกดไข่นะคุณพี่เนาะเออเดี๋ยวเห็นไหมแถวนี้ก็เขาบอกแหวนกดไข่เขาก็หัวเราะเลย
อ๋อโอเคนะ
เออ แล้วก็ก้มดูข้างล่างไม่รู้ก้มดูแหวนตกหรือเปล่า
เอออันนี้คือแปดกะรัตใช่ไหม
แปดกะรัตมูลค่าสิบล้านบาทนะ
โอ้โหนะฮะก็มุ
ส่วนเรื่องของวันเวลาและงานแต่งฉันก็พยายามจะถามคุณแม่เหมือนกันคุณแม่ก็บอกว่า
คุณแม่รู้ทันไหม
เดี๋ยวพวกแกเอาฉันไปเมาอีก
ดังดูเหรอ
แม่ไม่ยอมบอกแม่เป็นแฟนรายการ
เหรอเออก็ดี
อืมดูทุกเช้า
ดีแล้วที่คุณแม่ไม่ตัดสินใจบอกเจ๊แหม่มอ่ะเพราะไม่งั้นวันนี้รู้เลยว่าแต่งเมื่อไหร่
คุณแม่คราวที่แล้วเนี่ยว่าจะไม่เล่านะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสองนางเนี่ยมาเขี่ยให้หนูเล่าจนได้แม่เอ
เออ เออนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่นานชมพู่เคยออกงานอีเวนต์แล้วก็ถูกนักข่าวถามคือจริงๆแล้วไม่ใช่ครั้งล่าสุดหรอกถูกถามมาตลอดว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานสักทีนึงจนชมพู่
อ จนนางเอือมเนาะ
ครั้งสุดท้ายเนี่ยชมพู่บอกว่าให้ไปถามน็อตเอาเองก็แล้วกัน
อื
น็อตก็บอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมบอกเอง
อ่า
นี่ไงบอกเป็นอย่างนี้เลยไงบอกเป็นซีรีส์เลยไงทีนี้ไง
ก็ไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีหนังสือเชิญนักข่าวใดๆทั้งสิ้นก็ตั้งใจว่าเป็นงานเซอร์ไพรส์ทุกๆฝ่ายเหมือนกันนะฮะทั้งตัวของชมเองแล้วก็เพื่อนสนิทใกล้ชิดนะฮะแล้วก็ทางครอบครัวเองก็ตกใจหงายเงือบไป
ไม่มี ใช่ คือเพื่อนฝูงที่สนิทขนาดไหนเนี่ยบางคนไม่ต้องน้อยอกน้อยใจเมื่อคืนนี้บางคนก็โพสต์อินสตาแกรมส่วนมากไปในทางยินดีอะไรอย่างเงี้ยนะคือต้องบอกว่าขนาดคุณแม่ฝ่ายชายเองยังไม่รู้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นมันเซอร์ไพรส์มากเงียบจริงๆ
อืมอืม ใช่ เอ๊ะไม่แน่ใจว่าเมื่อวานนี้ปูปายาไปด้วยเปล่านะ
เออ
เออน่าจะไปด้วยนะน่าจะไปด้วยนะ
ไปเหรอ อ๋อมีภาพด้วยใช่ไหมอ่านะปูปยานี่เมื่อคืนก็ไปนี่ดูมันจะนี่ดูกี่ทีแล้วมันก็ซึ้งนะ
เออ อืมอืม ดีใจแทนไงแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคือชมเนี่ยเขาเป็นคนที่ประพฤติตัวน่ารักเสมอต้นเสมอปลายดูแลทั้งคุณแม่ของตัวเองคุณแม่ของฝ่ายชายอย่างดีแล้วคุณแม่ก็โอ้โห
เออดีใจแทน อืม อ่า
รักลูกสาวไงเออเพราะลูกสาวก็น่ารักไง
อืม ครับถึงแม้คุณแม่อุไรวันของพี่น็อตเราเนี่ยจะยังไม่บอกเลิกนะแต่ยังไงมันก็ผมว่าไม่พ้นปีหน้า
อืม อืม ปีหน้าแน่
เออปีหน้าแน่ๆนะฮะนี่ปูอ๋อเห็นไหม
ปีหน้าแน่นี่ไงปูอ๋อปูไปด้วย โอ้ตายละ
ก็ครบเซต
รวบตึงฉันเคยคุยกับคุณแม่อุไรวันนะ
คุณแม่อุไรวันนี่ว่าไง
คุณแม่พูดกับคุณแม่เลยบอกว่าคุณแม่
อ่า
มีเหลือไหม
มีเหลืออะไร
<laughs> มีลูกชายเหลือไหม
นี่แล้วคุณบอยของเจ๊นี่เดี๋ยวน้อยใจ
ตอนคุยตอนนู้นคุยตอนนู้นตอนยังไม่เจอบอยเออ
อ๋อตอนนู้นตอนยังไม่มี อ๋อแล้วถ้าตอนนี้มีเหลือ
ผมบอก คุณแม่บอกว่าไม่มีเหลือแล้วเหลือแต่คนขับรถลูก
แล้วถ้าสมมติตอนนี้ถ้าสมมติตอนนี้พี่น็อตหรือพี่โน้ตเปลี่ยนใจอ่ะ
ก็ฉันพลาดมาตั้งแต่ตอนเขาเลิกกับคนเก่าอ้ำแล้วไง
อ๋อเหรอ
ฉันพลาดแล้วก็ตอนนั้นฉันก็บอกเขาบอกว่า
อ่า
เสียบได้นะเสียบได้นะอะไรอย่างนี้
ต้องทำใจไปแล้วนะ
เออแม่บอกว่าหนูไปใช้ชีวิตของหนูจะลูก
คุณแม่อุไรวันเขาคำนี้ดีนะก็ต้องยินดีด้วยกับชมพู่แล้วก็น็อตนะครับก็คงหลังจากนี้ก็คงชมพู่ออกอีเวนต์เมื่อไหร่เนี่ยรับรองโอ้โหไมค์ท่วมปากแน่นอน
อ่าคราวนี้ก็เขาเรียกอะไรอ่ะใกล้ความจริงมากขึ้นอะไรก็ตามที่พวกเราอยากรู้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็ได้รู้แล้วว่าเดี๋ยวปีหน้ามีงานแต่งแน่นอนก็ยินดีกับน้องสาวด้วยนะฮะ
ครับ แหมเซอร์ อีกไม่กี่วันจะส่งท้ายปีมีเรื่องเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาเลยนะวงการบันเทิงแหมจริงๆเลยนะฮะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เซอร์ไพรส์โดมปกรณ์ลำเหมือนกันนะครับก็หนุ่มหล่อขั้นเทพก็ไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์แบบดีหรือไม่ดีเพราะอยู่ดีๆครับคุณแม่ของโดมปกรณ์ลำเนี่ยคุณแม่แหม่มเนี่ยนะกำลังกลับบ้านอยู่ดี
ใช่ อืม ชื่ออะไรนะแม่แหม่มอ๋อคุณแม่แหม่ม
คุณแม่แหม่มอ่า จะเปิดประตูเข้าบ้านปรากฏเฮ้ยมีหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งนั่งอยู่ในบ้านก็เช็คกันให้วุ่นเฮ้ยใครก็ไม่รู้ไง
อ้าวเข้าไปได้ไง
ก็เข้าไปได้ยังไงไงเด็กในบ้านก็บอกว่าเอ้าก็นึกว่าเป็นเพื่อนคุณแม่นึกว่านัดคุณแม่มาเพราะว่าคนที่อยู่ในบ้านคนนั้นเนี่ยสรุปแล้วเป็นแฟนคลับซึ่งแบบแปลกๆนิดนึง
เออ เออเออ เออ
คือเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้เดี๋ยวเจ๊แหม่มต้องช่วยอธิบายด้วยคือแฟนคลับคนนี้นะซึ่งเป็นสาวใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าคุยไลน์กับโดมแต่ไลน์เนี่ยมันไม่ใช่ไลน์ส่วนตัวมันเป็น
อ่า อืม
Official ไลน์หรือว่าไลน์ที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาสำหรับแฟนสื่อสารแฟนคลับกันอะไรเงี้ย
คืออย่างนี้คือตามนโยบายของ ไลน์ เนี่ยเขาจะมีการทำ
อ่า
ไลน์ ที่เป็น Official ไลน์ เนี่ยเอาไว้ให้กับพวกสินค้าแบรนด์ดังๆหรือแม้แต่เซเลบคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยได้สื่อสารกับแฟนคลับที่ไปตาม
ครับ อ่ะถูก
add เขา โดยที่ไม่ได้มีการคุยแบบเหมือนพี่เต้นคุยกับเราเราคุยกับพี่บอยคือเราพิมพ์อะไรไปปุ๊บเขาเรียกว่าเป็นบอท
อ่า
บอทคือเหมือนแบบเป็นหุ่นยนต์
อ๋อ
ใส่เข้าไปปุ๊บบางทีเราถามว่าหิวข้าวยังก็บอกว่าสวัสดีทุกคนเจอกันเช้าหน้าปีหน้านะคะอะไรเงี้ย
คือสมมุติเนี่ยสมมติเจ๊แหม่มมี Official Line หรือพี่โดมเงี้ยสมมติพิมพ์ต่อไปกินข้าวหรือยังมันจะตอบกลับมาที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่ที่เราถามไป
อืม ต่ออีกแบบหนึ่ง มันจะไม่ใช่เหมือนอีอีนกอะไรนะตอนนั้นที่มันดังๆอ่ะ
ที่ฮิตกันใช่ไหม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคนที่เข้าไปในบ้านโดมเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอ้างว่าเขาคุยกับโดมผ่าน
อ่า อ่า
official
คุยกับโดมผ่านแล้วโดม
แล้วแล้วโดมบอกว่าให้มาเจอกันที่บ้านนะครับงี้ว่ะ
ผมว่านะคนที่คิดคำตอบเนี่ยคงไม่ถึงกับแบบเจาะจงไปว่าให้มาที่บ้านแบบอาจจะเดี๋ยวเจอกันนะหรืออะไรเงี้ยคือเราก็ไม่เห็นนะแต่คอนเซปต์อาจจะเป็นประมาณเนี้ยแล้วก็อ้างว่าบอกว่าโดมนัดมาที่บ้านแล้วก็ไปเถียงกันอยู่ในบ้านที่มันคือคือมันเครียดนะแต่ที่มันตลกก็คือเถียงกันอยู่ที่บ้านเนี่ยกับเด็กที่บ้านกับคุณแม่เนี่ยก็ยืนยันแล้วก็พูดวกไปวนมาไม่รู้เรื่องก็บอกว่านี่ไงก็คุยกับโดมโดมชวนมาโดมนัดมา
เอาหลักฐานมาให้ดู
เอาหลักฐานมาให้ดูเลย
ก็งัดหลักฐานมาก็ปรากฏว่าไลน์ที่แคปมาหรือยกมาให้คุณดูให้คุณแม่ดูเนี่ยปรากฏเป็นไลน์ official แม่ก็หงายเงิบเลย
เออ
<laughs> ยกหูแจ้งความแทบไม่ทัน
โดม เออโดมก็งงไงแล้วโดมก็เตือนนะ notice แฟนคลับนะบอกว่าจริงๆคนนี้แฟนคลับคนนี้ก็เคยตามไปที่กองถ่ายมิวสิกวิดีโออะไรมาทีนึงแล้ว
คนเดิมเหรอ
อ่าคนเดิมแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีกคงต้องแจ้งความแล้วนะเพราะว่ามันไม่ไหวก็รู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะเหตุเพิ่งเกิดมาไม่ได้กี่วันนี้เองนะฮะก็สรุปแล้วก็ตอนแรกก็เหมือนจะยังไม่ฟังจนต้องขู่อ่ะบอกว่าถ้าถ้าถ้ามีอีกเนี่ยจะแจ้งความดำเนินคดีตอนนี้เนี่ย
อืมอืม
Official Line เป็นเหตุทำให้พี่โดมเนี่ยเลยต้องติด Official กล้องวงจรปิดรอบบ้านเพิ่ม
เออเฮ้ยแต่ Official Line เธอจะรู้ไหมอะ
รู้
ทุกคนที่เป็นเล่นไลน์บางคนก็ไม่ได้แบบอย่างชมพู่มีอย่างเงี้ยมีมีไลน์
ถูก
Official อย่างเงี้ยพิมพ์ไปเราก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่ชมพู่ถูกปะ
ผมว่านะคนที่มีคนที่เล่นไลน์ได้เนี่ยมีวุฒิภาวะความคิดและเข้าใจเทคโนโลยีคนที่เล่นไลน์ได้นึกออกไหม
เออ
ต้องเข้าใจนะว่า Official Line คืออะไรอ่ะ
หรือบางทีเขาอาจจะคิดว่า จังหวะเดียวกันนะอันนี้อันนี้คือมองแบบพิมพ์ไปปุ๊บแล้วโดมก็ตอบมาตรงในสิ่งที่เขาอยากจะรู้
ตรง อืม
หรือไม่โดมตอบแบบนึงแต่คนที่เป็นผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะเข้าใจไปเองไง
หรือผมว่า
คือคิดไปเองว่าโดมคุยกับเขา
กรมสุขภาพจิตเคยออกมาบอกนะคือเราไม่ได้ว่าคุณพี่ท่านนี้นะคือยุคนี้ในยุคที่มันเป็นโซเชียลต่างๆนานาเนี่ยบางทีเนี่ยโลกประหลาดมันเยอะบางคนเนี่ยผมเห็นเพื่อนหรือว่าคนใกล้ชิดเนี่ยนะโพสต์รูปลงไปแป๊บนึงต้องมานั่งเช็คละเฮ้ยยี่สิบเจ็ดไลค์ละร้อยไลค์สามร้อยไลค์คือต้องมานั่งมโนมาดูกันอยู่อย่างเงี้ย
อืมอืม เขาเขาเขาเรียก เขา เขามีชื่อโรคอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่เวลาลงรูปใน
เอาสักอย่างเขามีชื่อ
Facebook แล้วก็ใน ไอ จี เนี่ยแล้วถ้ามี
จะมีใครมาเม้นไหม
ใครไม่กดไลค์บนว่านั่ง refresh ตลอดอะ refresh ว่ามีใครมากดไลค์สิบหรือยังยี่สิบหรือยังสามสิบหรือยังอันนี้คือป่วยนะเป็นโรคชนิดหนึ่งนะ
อ่า อันนี้ก็อาจจะก้มอยู่กับ Official Line ไงคุยแบบไม่ลืมหูลืมตาแล้วก็คิดว่าคุยบางทีมันอาจจะหลุดเข้าไปอยู่ในโลกแห่งจินตนาการว่าเอ้ยนี่โดมจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเหมือนใครนะที่เพิ่งมีข่าวดาราเมืองนอกที่บอกว่าบุกเข้าไปในบ้านอะ
เออ เออ
คีนูรีฟไงเออเนี่ยแหละเออ
เอ อ นี่ไง อาการเดียวกันแต่เดี๋ยวไปฟังโดมกันก่อนก็แล้วกันนะครับแหมถึงความที่ไม่รู้งงๆนะกับแฟนคลับคนนี้เชิญครับ
ตอนแรกเจอที่กองมิวสิกวิดีโอก็ไม่ได้นึกอะไรนึกว่าคนทราบข่าวแล้วก็มาร่วมถ่าย ครั้งที่สองเนี่ย เขามานั่งอยู่ในบ้านผมเลย
ข้างในบ้าน
ข้างในบ้านโดยการเปิดประตูของคนที่บ้านโดยไม่ทราบเพราะนึกว่าเป็นญาติคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทุกครั้งคือเขาจะมีการพูดแบบวกวน บอกว่าผมเนี่ยเป็นไลน์ชักชวนเขามาพอมาทราบที่หลังก็คือมันเป็น Official Line ของผม ที่เขาพิมพ์หาแล้วมันมี auto text ในการ ในการตอบกลับไปพี่ ผมว่าเขาไม่ปกติอ่ะใช่
แจ้งความป้องกัน
คุณแม่ครับ คุณแม่ก็ไปแจ้งครับ
ต้องมีระบบ
คุณแม่ไปแจ้งความแล้วนะ
เออ คือโดมก็เซ็งอ่ะคือมันมันก็พูดไม่พูดไม่ออกคือไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะ
คือ คือบรรยากาศเนี่ยคนฟังเนี่ยเหมือนจะขำเหมือนจะฮานะนักข่าวสังเกตเสียงเสียงนะคือแบบฮะอะไรแต่โดมเครียดไงเออไม่เป็นไรอยู่ดีๆกลับบ้านไปใครไปนั่งคุดคู้อยู่ในบ้านก็ไม่รู้ไง
โอ้ ไม่เป็นเราไม่รู้หรอกเธอ จริงๆก็
เออเห็นไหมล่ะ
มีมาเหมือนกันแบบมาสมมุติว่าเมื่อก่อนนี้ใช่ไหมก็มีมาตามอยู่ที่คลื่นวิทยุบ้างอะไรเงี้ยคือเขามาด้วยเจตนาดี
อ่าอ่าอ่า อืม อืม ถูก
แต่บางทีเขามามีพฤติกรรมแปลกๆเนี่ยถามว่าเราก็จะแบบไม่ดูแลเขามันก็ไม่ได้เพราะเขาก็เป็นแฟนรายการเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแลเขาในแบบที่เราดูแลได้
ถูกต้อง ใช่ยังไงเขาก็ฟัง ไม่แต่นี้พอจังหวะที่พูดกันไม่รู้เรื่องแล้วไงบอกนี่มัน Official Line ก็นี่ไงก็ไลน์ชวนท่านมาเองไม่ใช่มัน Official ถ้าเริ่มพูดไม่รู้เรื่องอันนี้พอเข้าใจได้ต้องควรเชิญออกนะ
อ๋อมิน่าพักหลังๆฉันเห็นพี่บอยนั่งคุย Official Line กับดาราต้องหลายคนเนี่ย
เจ๊บอยเนี่ยเหรอ
เออ
คุยเหรอเออนางก็คุยอะไรไม่
ใช่ วันหลังต้องพานางไปหาหมอนะ
<laughs> เดี๋ยวนั่งมาเดี๋ยวต้องมาด่าเอานี่แต่พูดถึงพิษโซเชียลเจ๊นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับทางตกมันบันเทิงก็จะประมวลเรื่องราวคล้ายๆกับสรุปข่าวก็สรุปข่าวนั่นแหละ
เออ สิ้นปีอ่ะเออ
สิ้นปี เราลองมาดูนะครับว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยดาราคนไหนเจอพิษโซเชียลบ้างเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้โซเชียลมันเยอะแล้วคิดอะไรเร็วทำเร็วนะครับแล้วก็สื่อต่างๆพวกนี้มันแพร่ไปไวมากนะครับคนแรกที่ต้องพูดถึงก็คือเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะครับก็ยังไม่ยืนยันหรอกว่าภาพที่เธอถูกภาพที่คล้ายเธอถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยเป็นตัวเธอหรือเปล่า
อืม อืม หมายความว่าตอนตอนแรกเลยใช่ไหมแวบแรกเลยใช่ไหมที่ภาพหลุดออกมาเนาะ
ใช่ เนี่ยอันเนี้ยก็ยังไม่มีใครยืนยันเธอเองก็ยังไม่พูดแต่โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆก็ไปจับผิดว่า
อ่า
รูปที่เธอถ่ายกับพี่เอ๋เนี่ยมันเป็นเคสโทรศัพท์อันเดียวกัน
เออ
แต่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่
ว่า
ว่ามันใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
บ้าไม่ปิดแล้วมั้งปิดเหรอปิดเหรอเหรอ
เขาก็ยังไม่พูดเราก็พูดไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวอีกคนนึงจะว่าเอา
พอดีพอดีพอประเด็นเสร็จเนี่ยคนก็เห็นใจแล้วนางก็บินไปเมืองนอกใช่ไหมพอกลับมาปุ๊บก็เหมือนแบบเออผ่านแล้วผ่านไปก็ถือว่าเป็นมรสุมชีวิตก็ให้กำลังใจกันไปอืม
ถูกต้อง ครับ อ่า สืบเนื่องจากกรณีนี้เนี่ยมันมาโป๊ะแตกตรงแก๊งกลุ่มพี่ภูริหิรัญพฤกษ์กับสามีคุณอ้อมพิยดาเขา
อันนี้ก็หลุดมาเหมือนกัน
อันนี้ก็หลุดมาคือมาโป๊ะแตกที่ชัดเจนก่อนเจนนี่จะหย่าเนี่ยคือไลน์สนทนากลุ่มนี้เลยนะ
เออ คือกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็เมาส์กันนะฮะสนุกปากในแก๊งเขาเรียกว่าเป็นก๊วนมอเตอร์ไซค์ของเขานะฮะซึ่งก็มีคุณอาร์ตสรานะฮะก็เป็นญาติสนิทนะฮะแล้วก็เป็นสามีของคุณอ้อมพิยดาอยู่ด้วย
เอ อ นี่ไง อ่า
แล้วก็มีข้อความซึ่งเหมือนกันคุยกันในวงในอ่ะนะฮะระบุว่าเจนนี่เนี่ยมีปัญหาแล้วก็แยกกันอยู่กับสามี
เออ
ซึ่งเป็นนักการเมืองดังมาได้พักหนึ่งแล้วนะฮะ
ใช่
ก็เรียกว่าพอไลน์อย่างเงี้ยหลุดปุ๊บมันก็ไขปริศนาทั้งหมดที่เกิดขึ้นเลยว่า โป๊ะและ
เลิกแน่
เรื่องนั้นเรื่องต่างๆที่คนเมาส์มอยกันมาหลุดกันมาคือเป็นเรื่องที่มีมูล
ถูกต้องแล้วเรื่องนี้มันก็กลายเป็นตอนนั้นแก๊งนางฟ้าเนี่ยเรียกว่าสั่นคลอนพอสมควรก็ถูกขนานนามเป็นแก๊งนางเฟกเพราะว่าเหมือนภรรยาเอามาเมา
อืม <laughs> แก๊งนางเฟก
เอามาเมาให้สามีฟังแล้วก็กลายเป็นผู้ชายขี้เมาไง
เออ เอ๊ะรู้สึกว่าตอนนั้นมีแถลงข่าวด้วยเขาออกมาขอโทษด้วยนะ
มีพี่อ้อมกับพี่อาร์ตเนี่ยออกมาขอโทษเลยนะฮะก็ถัด่ไปนะครับก็เป็นเรื่องของผู้ชายอีกเหมือนกันนะครับก็หมากปริญที่ได้ฉายาของเราไปเมื่อวานอะไรนะ
ใช่ใช อืม อ่าป๋าหมากกระชากงอก
เออป๋าหมากกระชากงอกเพราะว่าไปอ่าอันนี้เป็นเรื่องอินสตาแกรมก่อนอันนี้เป็นไลน์เนี่ยนะก็คือไปด่าแม่มิ้นเนี่ยถึงจะขั้นไปถุยน้ำลายใส่หน้าแม่เขาอะ
อืม เขาสนิทกันหรือเปล่า
ไม่มันสนิทไม่ได้แต่ในบทสนทนายาวๆแล้วอ่านนี่ดุเดือดมากเลยนะแล้วมีการขู่บอกว่าเดี๋ยวจะแคปออกมาแล้วสุดท้ายโดนแคปออกมาแล้วก็เผยแพร่ออกมาจริง
หรอหรอ เออเพราะเจ๊มาเห็นนะตอนที่เขาเบลอๆหมดแล้วไงก็เลยไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันเยอะที่เป็นแบบด่าๆกันน่ะ
ๆโอ้โห โอ้โหเจ๊ โอ้โหไอ้ก่อนน่าจะถุยน้ำลายเนี่ยนะ
หรอหรอ
โอ้โหจริงๆเลย
เอาเอาไปลงในเว็บสิเอาไปลง
นะฮะ ไม่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวพอแล้วล่ะ
เอาละ
แค่นี้ก็กระชากป๋าหมากแล้วแหละเราก็ไม่อยากป๋าหมากต่อเนี่ยนะอีกคนหนึ่งนะครับพี่เสกโลโซนี่อันนี้ก็เรียกว่าเป็นต้นตำรับวิวาทะผ่านเมียของตัวเอง
เออ พี่เสกไง อืม อืม
คือต้องใช้คำว่าขิงก็ราข่าก็แรงนะเพราะฝ่ายหญิงเองพี่การวิภากรก็เอาคือคือในมองในมุมพี่การเขาก็บอกว่ามองก็ต้องเรียกร้องความเป็นธรรมก็ถ้าฉันไม่ทำอย่างนี้คนก็ไม่สนใจว่าถูกทำร้ายร่างกายมาอะไรมั่ง
ฮะ เหมือนเขาก็โดนทำร้ายร่างกายเนี่ยมานานมากคืออยู่ด้วยกันในฐานะภรรยาก็ตามแต่ว่าถ้าโดนแบบนี้เนี่ยคุณการก็บอกว่าไม่ไหวนะฮะจนในที่สุดคุณการก็แคปไลน์ต่างๆเนี่ยหลุดออกมานะฮะทั้งเรื่องของการพูดคุยกันด่าทอกันนะฮะมันก็เหมือนเป็นการเขาเรียกอะไรอะสร้างสงครามประสาทเกิดขึ้นถึงขั้นว่ามีการแคปรูปอวัยวะเพศเนี่ย
อ่า เออ อืม ครับ อืม ถูกต้อง อ่า
ใส่ให้กันด้วยนะ
ถูกต้องประมาณนี้แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการเหมือนสุดท้ายแล้วคนก็มองว่าสาวไส้ให้กากิน
เออ
คือไม่มีคนกลางคือกลายเป็นคนกลางเนี่ยคือกลายเป็นคนดูประชาชนทั้งประเทศสื่อมวลชนเองอะไรต่างๆเนี่ยก็กลายเป็นเหมือนเรื่องให้มันไฟโหมโหมโหมขึ้นไปจนถึงขั้นหย่าร้างอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะ
มาฟ้องร้องกันเลย
โอ
ตอนแรก้ก็ดูเหมือนจะไม่ฟ้องก็แค่ทะเลาะกันเฉยๆ
ใช่ส่งท้ายปลายปีอันนี้ก็เรียกว่าดังแล้วก็สร้างความอึ้งทำคนเนี่ยรู้จักเกสโนวาแต่อาจจะไม่รู้จักว่านาทีเกสโนวาคือใครตอนนี้ก็เลยรู้จักเลย
ตกลงเขาเป็น คนที่ผ้าไอปิดผ้าใช่ไหม
ถูกต้องนะครับก็กรณีของมุกวงโอลิฟเนี่ยนะครับก็ส่งท้ายปีโพสต์อินสตาแกรมนะครับบอกว่าเลวพร้อมข้อความใต้ภาพระบุว่าเปิดประตูห้องนอนไปเจอแฟนตัวเองอยู่กับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยคำนี้มันเหมาะกับพวกคุณจริงๆงานนี้ก็เลยงานเข้านาทีเกสโนวาก็ต้องชี้แจงเลยบอกว่าสาวคนดังกล่าวเนี่ยเป็นแค่แฟนของเพื่อนสนิทและไม่มีอะไรในกอไผ่แม้จังหวะนั้นแฟนเปิดประตูไปเห็นผู้ชายอยู่กับผู้หญิงคนอื่นนะมันก็คิดเป็นอย่างอื่นมันก็ทำใจ
อืม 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 แต่เจ้าตัว
ยอมรับ
ลำบาก
ก็ไม่ได้ออกมาพูดนะเพราะส่วนใหญ่เวลาที่เขาไปถามก็ไป
ว่าเศร้าอยู่มากเลยละครับหนุ่มนา
เออ
ถามคนใกล้ชิดอย่างนักร้องนำหรือว่าเพื่อนสมาชิกด้วยกันเขาก็บอกว่าคิดว่าน่าจะเคลียร์กันได้แล้วแล้วในที่สุดก็ก็เคลียร์กันได้จริงๆ
ใช่ แต่ดูแล้วกลิ่นก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อันทิวปัจจุบันเนี่ยเหรอจนถึงปัจจุบันเนี่ยเหรอ
อันทิวปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
เหรอ
ก็ถึงขนาดว่าผู้ชายยังบอกว่าต้องง้ออยู่เนี่ยแสดงว่ามันยังไม่ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
อืม หรืออาจจะต้องกลับไปร้องเพลงเดิมที่ตัวเองร้องก็ได้ยังโสดโสดอยู่ตรงนี้ยังโสดดีกว่าสบายใจ
ไม่ บางทีเนี่ยความจริงที่พูดผ่านสื่อนะอันนี้เล่าเป็นเป็นเป็นเบื้องหลังให้คุณผู้ชมฟังแล้วกันนะบางทีความจริงมันพูดหมดไม่ได้ไง เรื่องเรื่องที่มันพูดต่อหน้าไมค์หน้าจอเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งแต่ไอ้ลึกๆจากนั้นเนี่ยมันอยู่ในหัวใจเขาเนี่ยเราไปขุดแคะออกมาไม่ได้ไง
แหมเธอแล้วจะพูดออกมาแบบตรงๆอย่างนั้นก็ไม่ไหวไหม
เออ
เออนะ
นะครับ
อ่ะฝากกิจกรรมดีๆไว้ด้วยนะฮะวันนี้พี่บอยเดินทางไปแล้ว
ไปแล้ว
พร้อมๆกับผู้โชคดีนะฮะกับกิจกรรมของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะฮะพาคุณไปเที่ยวกับหอมไอดินกลิ่นไอรักครั้งที่หนึ่ง่ไปสัมผัสกับเสน่ห์อีสานฮะตลอดสามวันเต็มเลยยี่สิบสี่
อ่า ใช
ยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบหกธันวาคมนี้
ใช่เมื่อวานนี้ไปกินโคขุนพลยังคำเนี่ยตรงของร้านพี่เปิ้ลเนี่ยนะปรากฏว่ากำลังกินกินอยู่ลืมไง
อืม อืม
ลืมว่านางไปวันนี้จะฝากให้นางฟลีตกลับมาไง
ใช่ เดี๋ยวคงมีบรรยากาศมาให้ได้ดูกันนะฮะในโซเชียลของรายการของเราหรือแม้แต่ของทางนายเอ็นก็ตาม
ใช่ อ่ะ อ่ะช่วงนี้พักแป๊บนึงก่อนนะฮะช่วงหน้ายังมีเรื่องสนุกสนุกรออยู่เพียบครับ
หอมไอดินกลิ่นไอรักหมายเลขหนึ่งเสน่ห์อีสานชวนคุณผู้ชมและลูกค้าธกสท่องเที่ยวเชิงเกษตรสัมผัสวัฒนธรรมภูไทยชมวิวสองฝั่งโขงเพียงโพสต์ภาพความผูกพันกับธกสแล้วชวนเพื่อนมากดไลค์ลุ้นเริงร่ากับคชานนทนานกับแหนมรณเดชติดตามได้ในรายการ NineEntertain หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท ไนน์เอนเตอร์เทน ดอท ที วี สนับสนุนกิจกรรมโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
นี่ตอนนี้คชานนทนันท์แล้วก็แหนมรณเดชเนี่ยนะกับพี่บอยแล้วก็น้องฝน
อืม
NineEntertain แล้วก็ชาวคณะผู้โชคดีแล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับธกสธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรตอนนี้ก็กำลังน่าจะอยู่บนเครื่องแล้วเหินฟ้านี่ทริปนี้นางไปนะสกลนคร
ใช่ อืม
มุกดาหารไปนครพนมไหว้พระธาตุพนมด้วยแล้วก็มีไปอุบลราชธานีแล้วก็ข้ามไปที่สปปลาวคือทริปนี้อยากไปมากๆ
ใช่นี่เราอยากไปที่สามพันโบกอ่ะ
โอ้โห
เรายังไม่เคยไปเลยดูแต่ภาพน่ะ
ยังไม่เคยแล้วสวยมากคือนางนี่ไปกินโคขุนโพนยางคำนี่ต้นฉบับเลยนะ
เออ คือไปกินด้วยแล้วก็ไปเรียนรู้วิธีการเลี้ยงโคหรือแม้แต่การปลูกข้าวเป็นวิถีชีวิตของชาวนาหรือชาวบ้านแถวนั้นจริงๆซึ่งมันหาดูได้ยาก
อ่า คือ ทริปปกติเนี่ยเวลาไปแล้วก็กินกินกินอ่ะลองกินกินกินไปไปไปกิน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 ข้าวกินปลาแต่อันนี้ให้เห็นเบื้องหลังวิถีชีวิตเพราะว่าธกสเนี่ยเขาอยู่ใกล้ชิดเกษตรกรไทยมายาวนานเขาก็อยากปลูกฝังตรงนี้ไง
เออ นะ
ว่าเออจริงๆชีวิตเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการเกษตรเนี่ยเรื่องอ่ากสิกรรมปศุสัตว์อะไรต่างๆของคนไทยเนี่ยมันเป็นยังไงก็พากลุ่มคนเมืองเนี่ยหรือว่าคนที่อาจจะไม่ได้สัมผัสเนี่ยไปสัมผัสนะครับก็โครงการดีๆครั้งหน้าปีหน้าที่เจ๊บอยเขาเกริ่นไว้ไปน่านไง
อืม โอ้โห เห็นเขาบอกว่าไปน่านนะฮะก็ไปสัมผัสอากาศเย็นๆนะฮะแล้วก็ความน่ารักเสน่ห์มนต์ขลังของทางเหนือกันบ้าง
อืม คนก็บ่นกันบอกว่าโอ้โหเล่นเกมไม่ทันเล่นเกมไม่ทันก็ช้าไง
คือมันง่ายมากเลยนะกติกาก็ไม่ได้ยากเลยตามไปกดไลค์เออไปโพสต์รูปเท่านั้นเองเม้นกันนิดหน่อยก็มีสิทธิ์แล้วนะฮะ
ไม่ได้ยากอะไรเลยโพสต์รูป ครั้งหน้าก็ห้ามพลาดก็แล้วกันก็ต้องขอบคุณธกสด้วยที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับแต่นอกจากเราจะพาไปใช้ชีวิตเกษตรกรแล้วไปใช้ชีวิตแบบเจ้าหญิงน้ำแข็งหน่อยไหม
ใช่ อ่ะ เจ้าหญิงน้ำแข็งคือประเด็นคือว่าครอบครัวนี้เนี่ยนะฮะเขาไม่เคยดูหนังเรื่อง
เนี่ย
Frozen มาก่อนเลยเป็นครอบครัวชาวเมืองผู้ดีอังกฤษนะฮะ
ครับ อ่า
คือใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงในการก่อสร้างและก็ตกแต่งบ้าน โดยพูดง่ายๆถ้าเราดูภาพปุ๊บเราจะนึกถึงหนังการ์ตูนเรื่อง Frozen นะฮะ
แต่นางไม่เคยดูมาก่อน
ไม่เคยดูไม่เคยดูคือแรงบันดาลใจก็คือว่าช่วงเนี้ยมันคริสต์มาสไง
โอ้นี่ไง เออ
เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะตกแต่งบ้านตกแต่ง ฉากเฉิกอะไรเงี้ยให้มันดูเป็นบรรยากาศของคริสต์มาสนะฮะแล้วก็อยากทำอะไรที่มันดูแบบมันแตกต่างจากเดิมนะฮะเห็นบอกว่าคนคู่นี้คือแอนดี้แล้วก็เลสลี่นะฮะ
ครับ อ่าคือ ใช่คืออันนี้เบาๆนะคุณผู้ชมที่นางมโนไว้เนี่ยใช้ใช้ไฟติดประดับบ้านแค่เบาๆแค่ หมื่นห้าพัน ดวงเท่านั้นเอง ไม่รู้ค่าไฟเท่าไหร่
อืม ใช่และที่สำคัญก็คือตอนนี้เนี่ยนะฮะคนที่ทำเนี่ยก็กลายเป็นคุณรุ่นคุณปู่รุ่นคุณย่าไปแล้ว
<laughs> ครับ
แต่ว่าก็อยากให้หลานๆเนี่ยมีความสุขกับฉากเหล่านี้นะฮะกับบ้านสไตล์แบบนี้นะฮะ
อ่า ใช่ก็ใช้เวลาห้าชั่วโมงต่อวันเนี่ยนะครับหนึ่งเดือนก็คูณไปก็แล้วกันห้า สามสิบห้า ร้อยห้าสิบชั่วโมงเนี่ยแต่งบ้านเรื่องนี้นะครับ
ทำกันเองนะ
ทำกันเองนะครับ
เออ
ก็เคยตกแต่งบ้านช่วงคริสต์มาสนะครับสมัยลูกห้าคนเนี่ยตั้งแต่ยังเล็กๆอยู่เลยนะครับแล้วก็เวลาผ่านมาหลายปีก็อยากทำอะไรแบบนี้อีกสักครั้งนะครับครั้งนี้ก็เลยเอาต้นแบบมาจากบ้านของเจ้าหญิงน้ำแข็ง
อืม ใช่ ใช่และที่สำคัญก็คือว่าเป็นการช่วยช่วยเหลือนะฮะเพื่อคือเขาอยากให้คนที่เข้าไปดูเนี่ยได้ร่วมบริจาคกันด้วยจะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะฮะเพราะว่าการบริจาคเนี่ยก็จะนำไปมอบให้กับ
ถูกต้อง
Children's Burn Club นะฮะที่จะดูแลเด็กๆที่ถูกไฟคลอกเพราะว่าแถวนั้นก็คือว่าเขาเขามีสถานีดับเพลิงใกล้บ้านไงคุณคุณปู่คุณย่าก็เลยรู้สึกว่าไปจับมือกับสถานีดับเพลิงใกล้บ้านแล้วก็ถือว่าเอาเงินไปช่วยเขา
อืม อ๋อ ครับผมนะก็เรียกได้ว่าคือไม่ได้ทำแล้วศูนย์เปล่า
เออ ใช่
นะครับก็
น่ารักเนาะ
น่ารักจริงๆอ่ะดูสิคือเด็กๆบางคนเนี่ยนะหรือว่าคนที่ไม่ได้มีโอกาสที่แบบจะประดับประดาบ้านตัวเองอย่างเงี้ยนะผมเห็นบรรยากาศไปหน้าห้างสรรพสินค้านะไปตามเซ็นทรัลเวิลด์ไปเดอะมอลล์พารากอนหรือว่าไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเห็นไฟสวยๆเนี่ย
อืม ถ่ายรูปอ่ะ อืม
ตามบ้านบางบางบางคนบ้านเขาไม่มีโอกาสที่จะประดับอย่างเงี้ยแล้วเห็นแววตาเด็กที่เขาเห็นไฟสวยๆแล้วอากาศเย็นๆแบบนี้เนี่ย
จริงจริง อย่าว่าแต่เด็กเลยพวกเราเองนะเห็นเด็กก็มีความสุขไอเราก็อดไม่ได้ที่จะเซลฟี่ไงทุกปีนะฉันจะต้องไปนะหน้าเซ็นทรัลเวิลด์พารากอนตามโรงแรมนั่นโรงแรมต้นคริสต์มาสที่ไหนสวยนะจะไปหมดเลย
เออ ใช่ ครับ ใช่อย่างนี้ไหมเราผมออกแบบให้เจ๊ไหม
อะไรอ่ะ
อ่ะเป็นแบบมีไฟวิบๆเลยนะเจ๊เจ๊นอนนะมีดอกไม้ข้างหน้านิดนึง
อ่า แล้ว ไม่ใช่อันนั้น
แล้วก็มีไฟประดับมีนีออน
ไม่ใช่ อันนั้นภาษาอังกฤษเขาเรียก funeral
อ๋อคือคืออะไร
<laughs> เป็นงานศพ <laughs> ได้ข่าวว่าช่วงนี้รุ่นรองนะอย่ามา
<laughs> อ่ะ นางมีไฟแวบๆๆๆนิดนึงไง
ไม่เอาคนละแบบ
นะฮะอ่ะพรุ่งนี้นะคุณผู้ชมห้ามพลาดย้ำนะสำหรับกระเป๋าตกมันส์บันเทิงขอมอบให้เป็นของขวัญเลยวันคริสต์มาสจะแจกมากอีกรอบหนึ่ง
เออ ใช่อ่ะ
กติกาจะเป็นยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องมาติดตาม
รอติดตามแล้วกันวันนี้ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการติดตามแล้วก็ เอส เอ็ม เอส ทุกข้อความเลยค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เทิงให้สุขใจรับสุขกันไปให้ตื่นตาพวกเราเฮฮา กับตกมันส์บันเทิง รวมความสนุก เรื่องราวแปลกๆ